สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวย ผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม กาเมื่อนี้ก็อยู่ที่ เลขธูปปู่เสรีครับ เอฟ ซี ครับผมมาหอดมาถึงแล้วนะครับเนาะอ่า เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามอรอชมอ่าปู่เสรีมื้อนี้พอไหวกับมาหอดมาถึงแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมก่อนที่เข้าไปชมคลิปของปู่เสรีกับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมส่วนตัวเลขแนวทางของปู่งวดที่แล้วนะครับเนาะผ่านมาเข้าตรงๆครับ เอฟ ซี ครับสามเจ็ดเลขธูปได้มาหนึ่งเจ็ดสามแต่ไปเข้าตัวกลับคือสามเจ็ดครับ แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นรวยทั่วประเทศเมื่อนี้ก็เต็มจนบ่มีที่จอดรถเลยครับ เอฟ ซี ครับผม เต็มอ่าจนบ่มีหม่องสิจอดรถอรรถนะครับเนาะแห่งว่าเต็มไปเลยครับ เอฟ ซี ครับผมคนก็มาเต็มหมดแล้วนะครับพอไหวก็มาสายจักหน่อยแต่ว่าก็มาฮอดมาถึงแล้วนะครับฝนตกครับ เอฟ ซี ครับออกจากบ้านมาว่าสิมาตั้งแต่แปดโมงเช้าฝนตกบ่เช้าอยู่ในเมืองอุดรก็บ่ตกแห้งดอกทางเปียกๆนั่นล่ะพอแล่นอย่างยากนั่นล่ะครับ เอฟ ซี ครับก็เลยอ่าพา มาฮอดมาถึงแล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเพิ่นถูกหลายเพิ่นมาเลี้ยงหัวหมูเลี้ยงผลไม้รากไม้อย่างต่างๆเต็มหมดเลยครับอันนี้คือหลักฐาน หลักฐานอ่า ที่งวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี ครับมีแค่สามตัวหนึ่งเจ็ดสาม ซื้อง่ายครับ เอฟ ซี ครับผมตัดเหรียญสองตัวก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งเจ็ดสามสามเจ็ดเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมเข้าเต็มเต็มเพิ่นก็เลยได้หลายกัน เลขธูปปู่เสรีวันนี้นะครับเนาะอ่ามาหอดมาถึงแล้วก็สิพา เอฟ ซี ไปชมบรรยากาศ อ่าที่อยู่ใน อ่า หมองเพิ่นขอโชคขอลาภด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอ่าขอโชคขอลาภอยู่หันเนาะครับเนาะกะสิพา เอฟ ซี ไปชมบรรยากาศตรงนั้นก่อนเนาะครับว่าส่วนตัวเลขแนวทางสิได้ตัวไหนสิไปถามผู้เพิ่นหู้ผู้เพิ่นเห็นครับ เอฟ ซี ครับผมอ่ามื้อนี้เนาะครับเนาะเพิ่นเลี้ยงหัวหมูเพิ่นได้เลขตัวไหน เพิ่นได้หลายปานใดเพิ่นคือคือมาเลี้ยงจัดโต๊ะใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อเข้าตรงๆครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะครับเนาะล่างส่วนหลายเนาะครับเนาะอยู่ที่ปู่เสรีนี่ครับ เอฟ ซี ครับสิเป็นเลขสองตัวนะครับเนาะจะเป็นเลขแค่สองตัวจะเป็นบนเป็นล่างมาได้ทั้งทั้งบนทั้งล่างครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าไปไปชมคลิปในบรรยากาศชมบรรยากาศพร้อมๆกันกับพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าขอย้ำนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอ่า ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอฟ ซี ครับผม ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันครับไปครับ เอฟ ซี ครับผม คนเต็มครับ เอฟ ซี ครับผมมาหลาย ทิศหลายทางเนาะครับเนาะอ่าบาดนี้อยู่นี่ก็ บาดบ่ได้เหยียบขี้ดินแล้วเหยียบขี้หินแล้วบาดนี้ ว้าตัวมาเทลาที่บ่เทคอนกรีตซะบ่ <laughs> อ่าเทนานี่เทคอนกรีตก็คักเนาะครับเนาะ อืม อ่าชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับพี่ครับผม เออ นั่น โอ้ ผู้ห้อยดอกไม้ครับพี่ครับผม อ่าบรรยากาศนะครับเนาะมีดอกไม้ธูปเทียนเอาไว้ให้บูชาเพื่อว่าผู้มีโชคมีลาภจะได้ไปขอน้ำกันครับพี่ครับผม ได้ตัวใด อ่าเราที่ไปฟังเนาะครับเนาะ เต็มครับพี่ครับจักได้ตัวใดเนี่ย โอ้ อืม อืม บรรยากาศ คนกำลังขอโชคขอลาภอยู่ครับอยู่ซี่ครับผม อืม เลขอยู่ประลัมพิธีเพิ่นได้ตัวใดบ่นี่ อ่าตรงที่เพิ่น ฮะ สองสี่ห้าบ่แม่ อ้าวได้มาแล้วครับสองสี่ห้าครับอีซีครับผม อืม ได้มาแล้วว่าสั่นครับ ชมบรรยากาศไปพร้อมกันเด้อครับอีซีครับผมอันนั้นก็แม่ รถห้อง รถคันในห้องแม่ มันอยู่ซื้อมันก็ห้องบ่ สองสี่สองแปด โอ้คุณแม่มาบอกว่ารถมันห้องซื้อๆท่านว่าครับอีซีครับ เลขทูบได้ตัวไหนก่อน บ่ได้พ่อบ่ได้ซื้อ
เอายังไม่ได้คือว่าเสียชื่อหลายเพียงลอตเตอรี่
เออเมื่อนั้นบ่ได้ซื้อ
โอ้ยผมได้สองใบ
เด้อครับผม คุณพ่อได้สองใบอยู่
เออ
ผู้ใดได้เงินล้านพ่อมื้อนี้
เอาไว้บ่จักกันเด้อเรียก
เด้
อันอันหวยนี่บ่เฮ็ดบ่เป็น
โอ้ครับ
บ่จักซื้อบ่เป็น
อยู่นี่เพิ่นได้เงินเป็นล้านบ่แม่นจริง
พาพาเอา
แม่นเนี่ยพอสวัยว่า
ครับผมครับผมสวัสดีแม่ครับผม
เออเออพอไหว
โอ้ย
ครับผม
เห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์
ครับผม เห็นว่าได้ยินข่าวว่าล้านแตกอีกแล้วเด้งวดนี้
โอ้ย
ผู้เพิ่นได้อ่ะ
บ้านของกันนั่นบ่มันสิร้อยกว่าใบบ่
บู
กูทำมาท่านอยู่มื้อไหนบ่สิมา
ย ถึกร้อยก็ไป
เออร้อยกว่าใบ
ป้าดตัว
ยายยายหวี
โอ้ตัวเพิ่นซื้อเอาคักก่อน
เขาเจ้าขอเขาเจ้ากวดเขาเจ้าหุ่นอ่ะสั่งไปโทร้ไปกันเขาเจ้าเอามาก็เมียนเลย
โอ ครับ เขาเจ้าซื้อเบิดเลย
เลขข้างหุ่นมันบ่นั่นมันเต็มแต่อยู่บ้านเฮานี่ว่าเลขอ่ะทางอื่นหุ่นมันโอ้ยมันบ่อึด
โอ้ ครับผม
สามเจ็ดอ่ะ
เออเลขบ่อึด
เออสามเจ็ดบ่อึดบ่อยากเราซื้อสี่สามเจ็ดเนาะ
ครับผมอืมโอ้เราได้ผู้เดียวเลย
โอ้ ยร้อยกว่าใบกันแล้วเออ
โอ
ปันกั้นนี่เนาะ
ครับอืม
เสียหวี
เออ
แก้หวี
เออ เพิ่นอยู่ไสเพิ่นเหมาเอาหมู่เดียวเลย
เออเหมา แล้วไปก็ยังเหลือแต่บักหลาย
โอ
บ่อึดก็จะไว้ทางหุ่น
้ เออบ่อึด
เออมันมาอึดแต่อยู่บ้านเฮานี่ยังว่าสามเจ็ดอ่ะ
ครับผมอืมแม่นอยู่ดอกทางอื่น
สบายลำด้วย
ครับผมขอบคุณครับผม
อันเขาว่าต่ำเขาไงเขาไงจะได้หลายใบเยอะมือนั่นน่ะ
บ่ได้ครับ ผมบ่ได้ซื้อ
มาเหินไปนี่
เขาได้สองใบลอตเตอรี่
ฮะ
มาแต่เดินไปนี่
มาฮอดเมื่อกี้นี่พ่อ
เออ
อันมันมีรถห้องไหมพอสวัย
พอได้ใส่นั่นล่ะ
นี่รถห้อง รถ
โอ้ยเดี๋ยวบ้ายังไปเอาสาม
รถใหญ่
โอ
ตัวสอง้
ล่ะมา
ครับรถเนี้ยมันห้อง
ตัวตัวเนาะ
ทะเบียนเลขนี่สำคัญเนี่ย
โอ้เจ็ดสามเจ็ดนั่นแหม่เรียกล่างนั่นแหม่
อืมที่ครับผม แล้วอันนั่นเดี๋ยวพ่อเพิ่นได้ทูบเลขทูบจะได้กว่า
โอ้ ยมันก็ไม่ได้เว้ยสันเนาะ
สองสี่สองห้า สองสอง
แต่ว่า
อืมโอ้ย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 
ทูบอันเลขใหญ่อันผู้ใหญ่บ้านมาด้านจุด
ไปว่าเจ้าสิถือกินเนาะ
ครับแต่ผู้เพิ่นอยู่ประรำไปที่หมองเพิ่นเลี้ยงหัวหมูไหม
เอออยู่นี่นะเมื่อนผมพยาบาลมันเฮ็ดอะไร
อ๋อมันนั่นโอ้ยมันหลายทูบ
บุ้มเขาต่ำข่อยซื้อเด้เขา
ที่
อันโตอันทูบนี่ก็เคยแม่นเลขเล่าเพิ่นตัวใดยาย
มาต่ำข่อยเขาจะได้เจ็ดแปดใบคนแล้ว
อืม
เออข่อยต่ำจนเซ่คนเนาะผู้ต่ำผู้
ผู้เพิ่นถือดีๆ
ครับ
เฒ่าเนาะ
นะ
เออข่อยไม่อยู่แต่ว่าข่อยเขา
ห้าสี่สามพอจะไว้
ห้าสี่สาม
ต่ำ เขาต่ำข่อยข่อยแล้วไม่ได้หลายใบ
โอ้
เออรอพยาบาลเพิ่น
แต่ว่าเลขเล่าเด้เขาเจ้าถือ
ห้าสี่สาม
รอพยาบาลเพิ่นเออเมื่อ
เลขเล่า
โอ
เขาเจ้าถือ
พูดแล้วว่า
้ครับผม
เลขเล่าไปจำ
เราพูดหนาพูดพูดแล้วรอมัน
ผู้ถือเลขเล่าประจำมือนี้เรา
ครับ
ที่หนึ่งพุ่นละ
เอาเต็นมาสองอันมา
เออ
ยังโดนอยู่เขาจะเฮ็ดหรอ
ตั้งอยู่
อืม
รอผู้นั้นรอผู้เดียวนั่นละ ผู้เยอะเชี่ยวนั่นละ
วันที่ที่มายี่ห้า วันที่ยี่ห้าพอจะไว้อันนี้
ครับผม
เออนี่หาวางกันละวันพุธอ่ะวันพุธพอแมว
ครับวันพุธวันพุธคือเขา
เออเออแมนแมนเพิ่นเอาแต่วันพุธอย่างเดียว
เออวันพุธคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
เอาแต่วันพุธ
คิ้วคักอีหลียอมรับเล่า
อืม
เพราะว่าผู้อื่นบ่ได้
อีหลี
ครับ
นอกจากผู้ใหญ่บ้าน
ครับเมื่อนี้ก็
บ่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 คิ้วบ่คิ้วบ่คิ้วบ่คิ้ว
เอาเลข อืมครับผม
บ่แน่นอน อันย้ายอันบ้านของด้านถือนี่ก็ย้อนนึงเขาอันนี้เหรอ
เออ
เออนะผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะนี่ผู้เดียวนี่ล่ะจุดธูปบันเลขไง
ด้านคิ้ว เออ ถือร้อยกว่าใบเนาะ
ครับผมอืม
เอาย้ายหวีเนี่ยร้อยกว่าใบ
โอ้
เออร้อยกว่าใบเนาะร้อยห้าสิบหกสิบคนเหรอ
ปาดตัว
เออ
เออผู้เพิ่นมั่นใจผู้เพิ่นเชื่อใจนะพ่อเนาะ
เออ
เห็นบอกเขาเจ้าเอามาถวายบ้านน้องดานเห็นบ่เอามาถวายพวง
เออ เออบ้านด้านเหรอ
อืม
มาไล่ลอยพวงว่า
ถือคักอีหลีเออเออบ้านด้านนี่แน่นอนนี่ดี
เออโอ้
เออบ้านน้องดานถามว่าบ้านน้องดาน
ครับ อ่ะชมบรรยากาศไปพร้อมกันเด้อครับ
เออ
เอฟซีครับผม
อืม อืม
คนได้เป็นร้อยมันที่พ่อ
โอ้ยร้อยห้าสิบหกสิบคน
ร้อยห้าสิบหกสิบใบพุ่นน่ะ
อืม
เอ๊ะมันเพิ่นคือได้
แต่ว่าตายังได้สองใบเลยขึ้นวางกันบ่เคยได้จักเทียเนาะ
เด้เออ เออ
เกิดมาบ่เคยได้ปันเจ็ดสิบกว่าปีแล้วผมไม่ได้สองใบโคตรโอ้ยอันเขาบ่ต่ำพ่อตาดิโอ้ยได้หลายใบอยู่
เออ เออ เออโอ้
เพราะแต่เพิ่นเอาว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดมันมาบึ้มบึ้มบึ้มเขามาต่ำพ่อตาเท่าไหร่
ครับ เออ เออ
คนเฒ่าเนาะ เออมือเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะ
สองมันจุดได้
อันหกสองบ่รู้เขารู้แต่อันหนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
โอ้ โอ้ติ
เออ
เมื่อเลขออก
มันจุดได้อีกหกหกสอง
เมื่อเลขออกแล้วบ่
เออมือเรียกออกแม่นเดียวบ่รู้แล้วเนี่ย
ก่อนเลขออกหนึ่งวัน
ค่ะจังสิออกมือเพิ่นจุดมือนี้ยังแรงได้หกหกสอง
สามตัวอีก
สามตัวเก่งๆเลย
บ่มีหยังคนก็เจ้าสิเลี้ยง
โอ้
ได้คักเลย
โอ้ได้หลายล้านแล้ว
โอ้
แตกคักเลยหมอ
อืม
เออ
แห่งว่าเงินล้านแตกอีกแล้ว
แตกแล้วคนได้คักเบิ่งยังเขาเจ้ายังมาบนเขาเจ้าได้ชัวเนาะได้
ครับ
เจ้าไปได้สองใบความยังดีใจ
แหมฟ้อน
เออ
ความไม่เคยถึงพิเศษเนาะ
เลยแล้วพอ พอออกว่าหกหกสองมันก็เจ้าเฮ็ดกับวันฟ้อนเลย
ลอตเตอรี่เนาะ
โอ้เขาเจ้าฟัน
หมู่บ้าน
อันนี้บ่รู้แล้วหกสองได้ที่รู้แต่หกสามเจ็ดนั่นแล้ว
ตามหมู่บ้านนี่บ่แม่ ปาดโต
มาเนาะเจ้ามาว่าท่านจะเทีย
เออ
วันพุธยี่ห้าเด้อมาอีก
เออ วันวันที่ยี่สิบห้า โอ้ครับผมอืมครับวันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี มาตามมาเลขธูปคุณพ่อผู้ใหญ่เนาะ อืมพ่อผู้ใหญ่เพิ่นเป็นคนจุดครับพี่ซี่ครับผมแต่ว่าผู้โชคดีจุดได้หกหกสองอีกสามตัวอีก ปาดตัวครับ เอฟ ซี ครับผมนั่นเนี่ยอืม
ปูเพิ่น เกิดมาหัวพ่อนี่แล้วว่า
เนาะ
ไอ้เฒ่าประเทศแล้วเจ็ดสิบกว่าปีแล้วหัวพ่อนี่แล้วโอ้ย
<laughs> เออ ครับบรรยากาศคนยังเต็มอยู่ครับอิสเตครับ
เที่ยวครับเออ
เออ ครับผม พอสบายพารวยแม่
พอสวัย
เออ รวยอยู่ครับ พารวย มาฮอดนี่กับพระพระ เอฟ ซี รวยนี่แหละเออเลขทูบนี่เด้ อืม เออ เออเนี่ย พระพระ เอฟ ซี รวยอยู่งวดต้องหันก็ได้ อืมครับ อ่างวดบางทีแล้วเด้อ บ่เป็นงวดนี้งวดนี้บ่ทันได้ได้น้ำมูอยู่ <laughs> ตัวไหนก่อนตัวไหนก่อน งวดนี้ ฮะ อืม
เมื่อนี้แล้วออกเมื่อนี้เราเรียกว่า
เอา มื้อนี้บ่แม่ โอ
เออเป็นเราเป็นแล้ว
้ครับผมอืม เอา ผู้ใดมักทั้ง ต่างประเทศครับพี่ครับผมไปเที่ยวหาซื้อกับเขายังมาแรงยังมาเที่ยงนะครับเด้อ เอาอีหยังก่อนละลืม ไม่พอ วันเพราะว่าตัวใดก็เมื่อกี้นี่
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
สี่ห้ากับสามสี่ห้า
สองสี่ห้ากับสามสี่ห้าเอ้ามันตัวใกล้ๆกันตัวนี้ สองสี่ห้า
เขียนไว้นะพ่อเขียนไว้นะ
เลขประเทศว่า
ครับผม
สองสี่ห้ากับสามสี่ห้า
เออ เอาขึ้นเอาเด้อ เอฟ ซี ครับผมพอเขียนลายมันเต็มหน้ากระดาษ สองสี่ห้าเลขรถห้องอีหยังเกาะ
ห้องหันน่ะ
เออ
เออตัวไหนผม เขาไม่ได้เบิ่งนะ
เออ
เออว่าง เออว่าสองสี่สองแปด
สองสี่สองแปดบ่แม่
เออ
ห่วยมันก็ตัวเดียวกันตัวนี้แม่สองสี่อยู่นี่มันก็มีอยู่แล้วนี่ อืม
สองสี่มันก็เข้ามาคือเก่าเนาะ
เออแม่นเอาแต่สองแปดเนี่ยลงไปไป เอาสำหรับวันนี้ครับ เอฟ ซี ครับผม นะครับเนาะไปตามเอาเพราะว่าเมื่อนี้เพิ่นมัด ผู้เพิ่นได้กับขากับเข่าก็หลายตัวนี้
เออ
ตัว ชมบรรยากาศไปพร้อมกันเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะ เบื้องต้นครับ เอฟ ซี ครับผมเบื้องต้นนะครับเนาะ เอาไปก่อนครับ เอฟ ซี คือเบื้องต้นนะครับเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม คนขอต่องวดเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากไปเที่ยวมื้อนี้ก็ไปเด้อครับเด้อ ไปเที่ยวค้าครับเขายังมาแรง ครับผม ค่ากับข้าวนะครับส่วนมากอยู่นี้ค่ากับเขาก็ได้ทุกมื้อรวด โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม